สาธุชนวัดพระธรรมกายเท็กซัสได้มาร่วมกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ เริ่มด้วยภายในงานสาธุชนร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรอุดมน้อยมณีเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรและร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีสวดพระอภิธรรม อุทิศถวายแด่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยมีผู้แทนสาธุชนคือกัลยาณมิตรไคศรีเอเลน จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธ กัลยาณมิตรริกเฟรเซอร์ จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม ส่วนกัลยาณมิตรอโด จันทรวิชัย จุดธูปเทียนหน้ารูปหลวงปู่ จากนั้นสาธุชนได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล และถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระมหาชาตรี วิชาตชโย ได้แสดงพระธรรมเทศนาได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับผู้มีบุญทุกท่านที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ